สวัสดีครับคุณผู้ชมพาท่านมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพครับระหว่างสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี พบกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากสนามแพทสเตเดียมครับ
ในส่วนของฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพก็จาก เก้าสิบหก ทีมนะครับ ตอนนี้มาเหลือ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว และหลังจบวันนี้ก็จะเหลือเพียง แปด ทีมที่จะได้ไปต่อนะครับ
นับถอยหลังเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพครับ จากแพทสเตเดียมการท่าเรือ เอฟ ซี เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมเริ่มครับ โลซาเบิ้ลมาแล้วโอ้เปิดเลียดจังหวะนี้มาติดโกซุกิดึงสวยโยกหลอกนฤบดินทร์ได้อือหือแต่ดีกาวทำได้ดีตัดจังหวะนี้แล้วยิงเองแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ มาโรดิโกซิวาหรือว่าดีเกา ชปุยให้บอลออกซ้ายมาที่ซัวเรสเปิดวางลึกมานูงรูนไล่มาโอ้ทันไหมยังทันแล้วไม่ออกโอ้โหสุดท้าย ไปเรียกฟรีคิกได้อีกครับอืมเพราะว่าไปโดนทำฟาวโดยสัสลักษ์แล้วสัสลักษ์โดนใบเหลืองไปด้วยครับ เควินเหมือนลองยิงครับโอ้โห แต่ว่ายิงไม่เข้ากรอบครับก็ จริงๆแล้วมุมนี้ยิงยากนะครับแต่ว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับเนี่ยครับ ลองสักหน่อยมา เควินให้มาบดินทร์พลิกแล้ว ฝากหนึ่งสองมากับนูรูนบอลมาถึงโกซุนกีตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นด้วยครับศิวลักษ์ต้องปัดทิ้งออกไปครับ
จังหวะทำชิ่ง หนึ่งสอง หน้าเขตโทษของการท่าเรือนะครับ และได้โอกาสส่องตรงกรอบครั้งแรกของเจ้าถิ่นนะครับ โกซุนกีนะครับ เห็นมุมแล้วยิง แต่ว่าศิวรักษ์นะครับ พุ่งปัดไปได้ยอดเยี่ยมทีเดียว เจาะไม่ได้ก็ต้องยิงไกลครับ
ระยะ แล้วผู้ตัดสินชัยเลิกงามสมเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก การท่าเรือ เอฟซีศูนย์
การท่าเรือ เอฟซีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศูนย์
เกมในครึ่งหลังเริ่มนะครับบุรีรัมย์จะบุกจากซ้ายไปขวาเขี่ยเริ่มเกมก่อนแล้วมาถึงได้ลองยิงลูกนี้ก็โหข้ามคานออกไปครับสุภชัยใจเด็ด โอ้โหเริ่มมาไม่ทันไรครับบุรีรัมย์ได้ลุ้นเลยครับ สุภโชคให้มาที่โลซ่าโลซ่าเลี้ยงเข้าเหลี่ยมเท้าซ้าย แล้วลองยิงลูกนี้โอ้ต้องปัดครับรัตนัย มาแล้วก็ตามมาเก็บบอลได้สบายๆศิวกร ต่อมาที่โกซุนกิครับ นูรูนเปิดมาแล้วได้มงโอ้โหเช็ดบางไปหน่อยครับ โอ้โหจังหวะมงตรงนี้ครับโอ้โหโอกาส ทองของการท่าเรือที่หลุดลอยไปดูครับศิวกรครับได้มงแต่เช็ดบางไปครับ
ต่อบอลทำเกมนี่ก็ไหลลื่นขึ้นเหลือเพียงแค่จังหวะจบสกอร์ครับ
จังหวะเปิดยาวมาของโกซุกิโดนมงดักไว้จังหวะนี้ณัฐวุฒิโอ้โหซัดลูกนี้ ไม่เข้าครับ ณัฐวุฒิสมบัติโยธา บุรีรัมย์พยายามมาจะเกี่ยวบอลไปเล่นไม่ได้ครับศศลักษณ์มาเข้าทางณัฐวุฒิหยอดไปเสาสอง โบนิยามงตั้งซัวเลสตวัดลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ
เป็นจังหวะการเซตเกมรุกที่ ดีอีกครั้งของการท่าเรือครับโค้ชอู๊ด พอใจผลงานลูกทีมครับจังหวะที่ณัฐวุฒิสมบัติโยธา ตักไปเสาไกลแล้วโบนิยามงชงกลับมาครับเยี่ยวตัวตวัดวอลเล่ลูกนี้ข้ามคานไปนิดเดียวโซเรส
ดู action โค้ชอู๊ด เสียดายโอ้โหนี่ โชโกสุเรสมงมาแล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันหลังจากทดมา
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
สามนาทีกว่าๆครับ
การท่าเรือเอฟซีศูนย์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
การท่าเรือเอฟ ซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ศูนย์
ก็ต้องต่อเวลาอีกครึ่งละสิบห้านาทีครับ
ดึงจังหวะ ให้มาที่ณัฐวุฒิณัฐวุฒิเปิดหยอดลูกนี้อุ้ยกระโดดหัวแต่ยังมาเข้าทางโบนิยายิงโอ้โห ยิงเบาเกินไปครับเนลสันโบนิยาแล้วก็ทิศทางเนี่ยมันไม่ไกลตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนินล้มตัวตะคุบไว้ได้ แต่มุมครับเอาได้แต่มุมครับจังหวะนี้ณัฐวุฒิสมบัติโยธาเปิดมายิงชนเสาโอ้แล้วเคลียร์ทิ้งครับจังหวะเมื่อกี้ของ ที่นูรูนเบียดกับจักรีสุดท้ายกลายเป็นการท่าเรือได้ฟาวล์นะครับ
ก็หมดเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับ
หมดเวลาในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรก
เสมอกันศูนย์ศูนย์เดี๋ยวเปลี่ยนแดนแล้วก็ดวลกันต่อเลยใน
การท่าเรือ เอฟซี ศูนย์
ช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งหลังครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์
เริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังของการทดเวลาพิเศษนะครับ การท่าเรือยังได้บอลครองลุยใหม่ครับ เควินดีลมลำ เควินลองยิงเลยโอ้โห ศิวรักษ์ไม่นึกถึง <laughs> ไม่นึกไม่ฝันว่า เควินจะจะยิงดื้อๆก็เลยเหมือนอาจจะไม่ทันตั้งตัวครับ มาดูการชิงจังหวะตรงนี้ณัฐวุฒิได้บอลแต่โดนลุมสามบอลยังมาเข้าทางเควินอะไรครับเควินดีลมลำครับพาบอลลากกระชากมามีปิยพลวิ่งพยายามไปขวางเควินเปิดเลื่อนมาโอ้โห เกือบสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหธินกรอสุรินดีว่าศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ ยังปัดทิ้งข้ามคานไปได้ครับ
เป็นจังหวะที่คนได้ประตูอีกครั้งของการท่าเรือครับเป็น ลูกเติมจังหวะเติมของเควินซึ่งเติมดีไม่มีหมดยิงแรงไม่หมดจริงๆครับ
แล้วชิงจังหวะกันอยู่นี่เป็นไมคอนครับได้บอลไปให้กับ จักรพันธ์จักรพันธ์เปิดสาดมันลึกรัตนัย ลูกนี้ปะทะกับ ทาง สุพนัทแล้วครับ
เป็นจังหวะที่สุพนัทฟาวนะครับ
เอาเลยครับครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ยัง
หมดเวลาการแข่งขันในช่วงต่อเวลาพิเศษการท่าเรือเอฟซีศูนย์
ทำประตูกันไม่ได้ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษแล้วครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศูนย์
เอาครับถึงช่วงดวลจุดโทษตัดสินครับ
ครับรอผู้ ยิงคนแรกซึ่งเป็นของฝั่งบุรีรัมย์ที่จะยิงก่อนครับ รัตนากรดวลกับรัตนัย บุรีรัมย์เลือกยิงก่อนนะครับ รัตนากรยิงลูกนี้เรียบร้อยก็โอ้โหยิงกลางประตูเลยครับ ส่วนการท่าเรือก็ส่งกัปตันทีมดาวิดโลเชล่ามายิงคนแรก
อันนี้เป็นมือปืนอันดับหนึ่งของการท่าเรือด้วยนะครับโล
เอาละครับ
โลเชล่านะครับกัปตันทีม
มาดูว่าโลเชล่ายิงลูกนี้เข้าเหมือนกันครับ อ่าศิวลักษณ์ พุ่งผิดทางเดาทางผิดครับมาดูคนต่อไปของบุรีรัมย์ครับ สัสลักษณ์ไหประโคน เอาละครับผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาแล้วสัสลักษณ์วิ่งมา ยิงโอ้โหเกือบไปครับยิงเลียดไปทางขวาต่อกันเป็นคนที่สองก็คือเซโกซัวเรสครับ เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณซัวเรสวิ่งมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห
มุมเดียวกับโลเชล่าเลยครับ
คนต่อไปของบุรีรัมย์
พรรษาเหมวิบูลย์ครับ
บุรีรัมย์มาดูครับพรรษาเหวิบูลย์ยิงบ้าง พรรษายิงโอ้โห ยิงมุมเดียวกับที่ เซโกซัวเรสยิงนั่นแหละครับแล้วรัตนัยอ่านทางผิดครับ
บุรีรัมย์นำ สามสอง ครับ ก็ถือว่ายิงเข้าก่อนเนี่ยได้เปรียบ คนที่สามของการท่าเรือ ศิวกรจักขุประสาท
โค้ชอูดนี่บริกรรมคาถาลุ้นอยู่เลยครับศิวกร วิ่งมายิงเรียบร้อยครับไม่พลาดครับ อื มาดูคนต่อไปของบุรีรัมย์ครับ เป็นสุพนัทเหมือนตา ยิงลูกนี้โอ้โหเลียดเบียดเสาเข้าไปแบบ มีเสียวครับ
บุรีรัมย์ยิงสี่เข้าสี่ครับคนที่สี่ของการท่าเรือ
มาแล้วครับ โกซุนกิ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาแล้วโกซุกิย่างเท้าวิ่งเข้ามายิงลูกนี้ไม่พลาดครับ เอาละครับยังเท่ากันอยู่ครับ และบุรีรัมย์คนที่ห้าใช้ศิวรักษ์เทศสูงเนินผู้รักษาประตูมายิงครับ
เจ้าตัวนั้นเคยยิงประตูชัยมาแล้ว
เคยยิงครับ ก็เป็นเรียกว่าหนึ่งในคนที่มักจะได้ยิงจุดโทษอยู่แล้วครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณศิวรักษ์ค่อยๆเดินย่องมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเข้าไปครับโอ้โห รัตนัยเดาทางผิดครับ ดูว่าคนที่ห้าของการท่าเรือนั้นเป็นใครคนนี้สิครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับคุณนิติพันธ์ได้บอกไว้ว่าจะต้องเอาคนที่ชัวร์ที่สุดไว้ คนที่หนึ่งและคนสุดท้ายนะครับ
ครับ
อดิศักดิ์ไกรสอนวิ่งมายิงเอาวิ่งเข้าครับโอ้โห เสยตะข่ายเข้าไปแบบหวาดเสียวครับโอ้โหแต่ก็เข้าครับ
ดวลกัน sudden death ครับ
จักริดลาภตระกูลครับ เอาครับสัญญาณนกหวีดมาจักริดซอยเท้าวิ่งมายิงเอาแล้วตะไนเซฟได้ครับโอ้โห พุ่งถูกทางไปปัดได้เขาเขาเขาซื้อทางนั้นเลย ซื้อมุมนี้พุ่งมุมนี้ตลอดแล้วสุดท้าย เรียกว่าอ่านทางถูกจนได้ครับแล้วมาเป็นจังหวะสำคัญเป็นครั้งแรกของการ
ครับ
sudden death ด้วยครับ
เอาละครับคนที่หกของการท่าเรือธนาสิทธิ์ศิริพลานะครับ จากออกสตาร์ทเกมนี้ เป็นพระรองนะครับ
ครับ
ถ้าเข้าลูกนี้เป็นพระเอกเลย ขึ้นแท่นเลยนะ
ครับเอาละครับ เป๋าดินโยธนาสิทธิ์ศิริพลา ยิงลูกเอาไปติดเซฟศิวรักษ์เทศสูงเดินเหมือนกันครับโอ้โหยังไม่จบครับคู่นี้ โอ้โห ศิวรักษ์เซฟบุรีรัมย์ได้ครับ
มาดามแป้งไม่อยากจะเชื่อครับยิงลูกนี้ คือยิงไม่ได้เข้ามุมด้วยนะครับ
เอามาต่อคนต่อไปครับไมคอนครับ ไมคอน ยิงเข้าไปครับคราวนี้รัตนัยอ่ะไม่พุ่งไปทางนั้นแล้วครับ
ครับ
มาดูคนต่อมาของการท่าเรือครับ ณัฐวุฒิสมบัติโยธา
ครับ
ณัฐวุฒิสมบัติโยธายิงโอ้โหกลางประตูเลยครับยิงวัดใจแล้วทำได้สำเร็จครับ คนต่อมานี่ธินกรอสุรินทร์ธินกรอสุรินทร์ วิ่งมายิงเข้าไปครับ เป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายครับ ใช้เท้าซ้ายกระทุ้งลูกนี้เข้าไปตุงตาข่าย
ครั้งนี้มาดูกับผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ครับ เควินดีรมรัม
น่าจะเป็น Man of the Match ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเกมนี้เควินดีลมลำผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาณเควินดีลมลำย่างสามคุณมายิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหยังเข้าครับยิงยัดอัดกลางประตูเอาเลยครับมาดูคนต่อมา
ผ่านไปแปดคนเข้าไปเจ็ดครับ
จักรพันธ์แก้วพรหมครับ เป่าให้สัญญาณจักรพันธ์ วิ่งมายิงลูกนี้โอ้โห ยิงเลียดเบียดเข้าไปลักษณะการยิงคล้ายลูกของสุพนัทเหมือนตามาดูคนต่อไปของการท่าเรือ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วเขายิงเข้าไปครับเป็นนิติพงษ์เสลานนท์ครับ แบ็คขวาครับ ยิงเข้าไปไม่พลาดเหมือนกันครับ
แปดต่อแปด จากเก้าคน
กัปตันทีมครับนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดม นฤบดินทร์ วิ่งมายิงลูกนี้เข้าเหมือนกันครับ แปรเลียดเข้าไปรัตนัย คราวนี้อ่านทางผิดคนต่อมา
ถ้าลูกนี้เข้าเนี่ยรัตนัย ได้ยิงสมใจ
รัตนัยคงไม่อยากยิงครับ
ครับ
แต่ถ้าถึงขั้นนั้นก็ต้องยิงครับ
ครับ
ธนบูรณ์ครับ ธนบูรณ์เกษางรัตน์ วิ่งมายิงเอาไปติดเซฟไปติดขาของ ศิวรักษ์เทศสูงเนินครับโอ้โหเลยกลายเป็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเอาชนะการท่าเรือ เอฟ ซี ในการดวลลูกจุดโทษไปครับ
เป็นการเซฟครั้งที่สองของศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับแล้วก็พาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คว้าชัยชนะในเกมนี้
หมดเวลาการแข่งขันการท่าเรือเอฟซีแปด
เก้าประตูต่อ แปดครับผ่านเข้าสู่รอบ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เก้า
แปด ทีมสุดท้ายต่อไปครับ